ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบรำลึก หก ปีการจากไปของนายนวมทองไพรวัลย์นะคะที่เสียสละพลีชีพเพื่อประชาธิปไตยต่อต้านการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ไม่ยอมมีชีวิตอยู่ภายใต้เผด็จการเป็นข้อความในจดหมายของนายนวมทองไพรวัลย์อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก่อนพลีชีพด้วยการผูกคอตายกับราวสะพานลอยบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันนี้เพื่อนพ้องร่วมอุดมการณ์อย่างกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย กลุ่มเสรีชน กลุ่มรักประชาธิปไตยได้ร่วมกันไว้อาลัยวางพวงมาลาและกล่าวบทความรำลึกคุณงามความดีบริเวณจุดที่ผู้วายชนเสียชีวิต ด้านนางบุญชูไพรวัลย์ภรรยาก็ได้ร่วมไว้อาลัยและสรรเสริญความดีผู้เป็นสามี
มันพูดไม่ได้อะ เพราะว่ามัน แต่เราก็ดีใจนะก็พลีชีพเพื่อชาติอะเพื่อประชาธิปไตยอะ ทีนี้เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีก ใช่พูดไม่ได้อะพูดน้ำตาไหล พูดแล้วคิดถึง ฝันไหมคะฝันนะ เราจะคอยเราบอกกันจะคอยนะจะคอยทำไม เราบอกจะคอยนะพ่อเราจะคอยนะคอยทุกวันจนถึงวันสุดท้ายเราก็จะคอยรู้ไหม
นอกจากนี้สมาชิกกลุ่มรักประชาธิปไตยยังร่วมกันสดุดีและรำลึกการจากไปด้วยการสร้างรูปปั้นเลือดหล่อด้วยซีเมนต์ผสมเลือดของกลุ่มคนเสื้อแดงและเร่งสร้างภาพยนตร์โดยเนื้อหาส่วนหนึ่งนั้นเป็นการเชิดชูวีรกรรมของนายนวมทองไพรวัลย์
ก็เรื่องหนังตอนนี้ในเรื่องของบท เสร็จแล้วในเรื่องของเอ่อนักแสดงเสร็จแล้ว แล้วก็เงินทุนก็ได้ก็ได้ครบเพียงพอที่จะเปิดกล้องได้แล้ว ตอนนี้สิ่งที่เรายังรอเวลาอยู่ก็คือในเรื่องของดินฟ้าอากาศ ก็คิดว่าพอหมดหน้าฝนแล้วเข้าสู่หน้าหนาวก็คงจะเริ่มเปิดกล้องได้เลยครับ
ขณะที่กิจกรรมในช่วงเย็นสมาชิกผู้รักประชาธิปไตยได้รวมตัวที่บริเวณสี่แยกคอกวัวและอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาเพื่อรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมและร่วมไว้อาลัยให้กับวีรชนผู้เสียสละเพื่อประชาธิปไตยและต่อต้านการรัฐประหาร โดยมีการจัดกิจกรรมถ้อยคำรำลึกวันนวมทองไพรวัลย์ที่จัดขึ้นโดยกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยมีการแสดงหุ่นเชิงสัญลักษณ์ นอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการภาพและชีวประวัติวีรชนผู้ไม่ยอมมีชีวิตอยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการพร้อมกิจกรรมกล่าวคำรำลึกโดยนายชินวัฒน์หาบุญพาดไม้หนึ่งกอกุลทีและนายสุชาตินาคบางไทร ส่วนไฮไลท์สำคัญของงานวันนี้จะเริ่มในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะจุดเทียนแดงรำลึกถึง หก ปีการจากไปนอกจากนี้ยังมีกลุ่มกวีราชร่วมแสดงดนตรีและชี้แจงความคืบหน้าการสร้างภาพยนตร์ลุงนวมทองไพรวัลย์ด้วย